สวัสดีครับพบกับผม KeandeeProgame นี่ครับผมวันนี้ครับเราอยู่กับเกม Roblox กับใน map All Star อีกแล้วนั่นเองครับ แต่ว่าวันนี้ครับเราก็อยู่กับ รายการเดิมของเราก็คือ ช่วง ธุรกิจเกมเมอร์ EP 2โดยเราก็ได้ลง EP แรกไปแล้วครับผม ทุกคนสามารถไปย้อนดูได้เลยนะครับ ซึ่งความจริงตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีตัวที่เราอยากได้หรอกครับ เนี่ย ในเวลานี้คือตอนนี้ผมต้องการเลียวโกะนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีเลียวโกะ แต่ช่างมันเถอะครับ โอเคครับ ซึ่งตัวที่ผมต้องการเนี่ยตอนนี้นะ ผมว่าตัวที่จำเป็นในตอนการเล่นนะครับนี่ครับ บูม่านั่นเองนะครับ คือได้ตัวอื่นอย่างมีฮอกเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้หมดเลย แต่หลักคือต้องได้บูม่านั่นเองนะครับ มา บูม่าเนี่ยถึงตอนนี้มันยังไม่จำเป็นก็จริง แต่ในช่วงหน้าจำเป็นแน่นอนสำหรับการหาเพชรนั่นเองครับ มาเรามาสุ่มแบบ10ครั้ง ได้ซูเปอร์โกคูมานะครับ ได้เทนเทนมานะครับ แล้วก็ได้ผมจำชื่อไม่ได้ครับ ซากุระซากุยะไม่รู้ละจำชื่อไม่ได้ละ ได้บูม่าทุกคน โอเค นี่ครับ ตัวที่เหลือนี้เราก็ไม่จำเป็นอะไรนะครับ เราก็ กดคลิกข้ามไปเลย โอเคเราก็สุ่มแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการมีฮอกเหลืออะไรหรอกครับ เพชรเราก็มีเพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้นะเราก็ถอดโกคูตัวนี้ออกได้ใส่ นี่ครับ ผมว่าผมจะสุ่มอีก10ครั้งนะครับผม เพราะว่า เราเนี่ยจะได้มี5ดาวตัวแรกนะครับ ก็คือโกคู5ดาวนั่นเอง มันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีครับในการเล่นนะครับ ในช่วงแรกนะ inventory เต็ม เดี๋ยวเราจะไปอัดให้กับบูม่าเลยนะครับ เราเหลือตัวนี้ไว้ก่อนเหลือไว้ก่อน เผื่อมันสามารถใช้ได้ ก็ยังไม่พอ ต้องลบอีกเพิ่มอีกนิดนึง งั้นผมว่าผมต้องซื้อที่เพิ่มมานะครับ มันเล็กไปนะครับ โอเคมา เราก็สุ่มกันต่อไปครับ ผมยังอยากได้โกคูนะครับ โกคูไม่ออกเลยอ่ะ ขอโกคูหน่อยครับ ไม่ได้โกคูอะทุกคน แต่มันจะถือว่าเราไม่พยายามประหยัดงบนะครับ อีก10 ครั้งเถอะ เฮ้ย ทุกคนครับ มีฮอกครับ ถือว่าดีเลยครับ เอาไว้สำหรับการฟาร์มได้นะครับ ไม่ได้โกคูได้มีฮอกก็ยังดีเนาะ <laughs> ถ้าครั้งนี้ได้โกคูไม่เอาละ เอามีฮอกนี่แหละ <laughs> ได้โกคู <laughs> ไม่อยากได้แล้ว นี่ทุกคน เราก็เหลือเพชรแค่ประมาณ300เพชรเองนะครับ คือผมเนี่ยไม่ได้เล่นอะไรเพิ่มเลยนะครับ เพราะผมจะมาเล่นพร้อมกับคนดูเลยนะ ซีรีส์นี้อาจจะยาวนะครับ นี่ อันนี้ก็อีโวได้ด้วยนะ เดี๋ยวเผื่อไว้3ตัวนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อัพไปที่วูมาเลยนะครับ เราเริ่มมาสวมใส่ตัวเลยดีกว่า ตอนนี้เราว่าเราจะทำเป็นโกคู ร่าง5ดาวนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ มีฮอกที่เราเพิ่งได้มานะครับ มีน้องวูมา จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะเอารหัส อีกอันหนึ่งของผมมาเล่นนะครับ เดี๋ยว ครั้งนี้ผมเล่นคนเดียวเหมือนเดิมไปก่อนนะครับ โอเคเราตัดภาพไปเลยดีกว่า ที่เข้าไปในเกมแล้วดีกว่า ในด่านที่2เลยนะครับ ของดาวนาเมกนะ เราอาจจะเล่นรันยาวเลยก็ได้นะครับ โอเคทุกคนเข้ามาด่านที่2ครับ มา เรานี่ครับเป็นตัว AOE นะครับ ที่การวางที่ดีๆจริงๆอ่ะ มันต้องวางประมาณตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะ นี่ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันจะอาจจะยิงช้านิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราทนได้ โอเค เราตัดภาพเลยดีกว่า ไปเลย โอเคทุกคนนี่ บอสก็ยังอยู่นะครับ เราต้องฆ่าบอส ปิดชีพบอสนะครับ เอามันให้ตาย ปิดชีพมัน จบ ครับเว็บด่านที่2นั่นเอง story ที่2จบแล้ว นี่ครับเราก็ อันนี้ทุกคนเราก็จะมาบอกว่า เราก็เล่นกันมาได้นะครับทุกคน คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับพอเราสมมุติว่ามีตัวละครที่มันสามารถเอาไปใช้เล่นได้เราก็สุ่มมาเลยนะครับ เตรียมไว้สุ่มนะครับ อีก11นาทีนะครับตัวจะรี ช่างเหรอทุกคน เราบูมาออกก่อน เพื่อมันจะไม่จำเป็น นี่ เอางี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผม อาจจะอัดคลิปจนผมน่าจะได้โกคูเลยนะครับ มา เดี๋ยวเราจะตัดภาพคืออันนี้เราต้องใช้แค่ความอดทนนะครับ ถ้าเรามีตัวละครอีโวพร้อมเราก็เอาได้เลย เพราะว่าอันนี้มันก็เราก็ได้มาทั้งที่ความจริงเราก็อยากได้แค่ตัวนี้นะครับแล้วเราก็ได้ตัวนี้มาด้วยเราก็ดีนะครับแถมได้5ดาวมาเสริมด้วยนะครับ แล้วก็ใช้คุ้มนะครับเราก็มาอีโวโกคูเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะ เคลียร์ตั้งแต่ Story Mode นะครับด่านที่1ถึงด่านที่6นะครับ เล่นเคลียร์ไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวคือเล่นเคลียร์ไปให้หมดเลย มีคนมาช่วยเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเล่น ไปเรื่อยๆเลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดภาพตอนที่เราได้อุปกรณ์มาครบเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมจะ ให้ความรู้นะครับต่อนะครับเกี่ยวกับการขายเหมือนเดิมนะครับก็คือให้เหมือนคลิปแรกนั่นแหละ แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องรู้นะครับผมโอเคไปดีกว่าไปเลย โอเคทุกคนครับ ทุกคนคงคิดว่าผมน่าจะทำตัวเสร็จแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ครับยังทำไม่เสร็จนะครับแต่ผมทำต่อแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าทำใน part นี้เลยเนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึงครับผมต้องใช้เวลาครับ โดยที่ เปิดเพลงดีกว่า โดยที่ผมเนี่ยจะแนะนำสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับในการ ขายของนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไม่ได้แบบวิธีการนะครับแต่เป็นแบบ การสร้าง คือสมมติว่าเราไม่ตั้งใจให้ไอ้รหัสเนี้ยมันแบบว่า คือเราก็อยากให้มันเก่งใช่ไหมครับแต่ว่า ลง story mode เนี่ยมันก็จะไว้สำหรับ การ เล่นแบบ คือคนก็ไม่ได้เพชรเยอะหรอกครับผมแต่ว่าเล่นไปมันก็โอเคครับ มันก็จะช่วย แบบว่าถ้าแบบลง story ไปเยอะๆอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าสิ่งที่แบบว่าจะช่วยเพิ่มเงินได้จริงๆเยอะๆเนี่ยก็คือ Infinite Mode ครับแล้วผมก็ได้อ่านนี่ครับทุกคนผมก็ได้เพิ่งได้มิฮอกมาใช่ไหมล่ะ ค่ายอีกตัวหนึ่งครับรู้ไหมตัวอะไร ไรยางามินั่นเองนะครับที่ ถามว่าเอ้าตัวหุ่นยนต์ไม่ดีกว่าเหรอไรยางามิถ้าจะเน้น damage จริงๆไรยังไงก็ดีกว่านะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับใช้ไลท์เนี่ย แล้วทุกคนมันก็ไม่มีอะไรยากนะครับกับการทำ สิ่งพวกนี้นะครับผมเพราะว่า เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวผมค่อยมา ทำโกคูให้ ครบแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยว part นี้มันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับแล้วผมตัดที่ผมต้องทำข้ามวันเลยนะคลิปนี้ เพราะนี่มันก็กลางคืนแล้วนะครับผมก็ต้องนอนกันแล้วครับ โอเค ซึ่งคลิปนี้นะครับผมเราก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า นะครับ ขอโทษทีนะครับขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ทำตามที่ตัวเองพูดในคลิปนี้นะครับแต่ว่า วันนี้เราก็ได้ รู้อะไรนะครับ ไปหลายๆอย่างในการซื้อขายนะครับ ในการซื้อขายเนี่ยเราก็ต้องรอ ในการซื้อขายเราก็มี ก็คือเราก็ต้องเก็บเงินถูกต้องไหมครับแล้วพอมาอย่างเงี้ยครับ การเก็บเงินของพวกเราเนี่ย ไม่ใช่การเก็บเงินครับการปั้นรหัสไปขายนะครับคือไอการปั้นรหัสไปขายเนี่ยถามว่า คือมันก็ช่วย มันก็ใช่ครับมันก็สามารถหาเงินให้กับเราได้จริงๆนะครับอาจจะเป็นแบบเงินไม่เยอะมาก100 บาท200 บาทหรือ300 บาทก็แล้วแต่ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าตามหลักการนะครับผมถ้าเราจะเน้นตัวละครก็จะได้ เงินของแบบเป็นเกม เงินในเกมนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบถ้ามีเพชรที่เยอะนะครับเราก็จะขายเป็นแบบเพชรที่เยอะนะครับให้คนแบบมีตัวเลือกได้มากขึ้นแต่ว่าเรามีทั้งสองอย่างเลยก็จะถือว่าดีนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ต้องการตัว5ดาวอะไรมากหรอกนะครับผม เราก็ต้องการตัวที่ มันสามารถเอาไปดำเนินการต่อได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวโกคูอันนี้นะครับ แล้วก็แค่ทำไว้เอาไว้ดำเนินการต่อเล่น story เล่น Infinite Mode อะไรพวกนี้ได้นะครับผม ใครจะคิดล่ะครับว่าผมจะได้บีฮอกใช้ตาเหี่ยวจริงไหมล่ะ โอเค แต่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา สอนการหาเพชร แบบกระทัดรัดนะครับผมโอเค คลิปนี้เราก็ขอไว้เพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเขียนดีโอเคเพื่อนผม ถ้าอยากให้มี part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย